นายกรัฐมนตรีคนที่ สิบหก พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เริ่มต้นดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก ก่อนได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผลงานสำคัญ การปรับปรุงประมวลกฎหมาย รัษฎากรและกฎหมายสรรพสินค้า การสร้างงานตามโครงการสร้างงานในชนบท หรือเรียกย่อๆว่ากสช รวมถึงการจัดตั้งคณะกรรมการร่วมภาครัฐบาลและเอกชน หรือเรียกว่ากลอ บุคลิกส่วนตัว เป็นคนพูดน้อยในขณะดำรงตำแหน่ง จะให้สัมภาษณ์แก่สื่อมวลชนน้อยมาก จนถูกสื่อสิ่งพิมพ์ในขณะนั้นเรียกขานว่าเตมีโบ ระยะเวลาดำรงตำแหน่ง แปด ปีกับอีก หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ วัน รวมทั้งสิ้น สาม สมัย เรื่องน่ารู้พลเอกเปรมร่วมรัฐประหารในประเทศไทยถึง สอง ครั้ง ซึ่งนำโดยพลเอกเรือสงัดวันที่ หก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งยึดอำนาจจากรัฐบาลหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช ซึ่งในขณะนั้นเขาได้ดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สอง ต่อมาในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ซึ่งยึดอำนาจจากรัฐบาลถนิล กรัยวิเชียร ซึ่งในขณะนั้นเขาดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยบัญชาการทหารบก